ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของเจ๊นุกนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้นะคะ เจ๊นุกให้เด่นที่ สาม ฟันที่ สาม นะคะ เมื่อวานเจ๊ให้เด่นที่ สี่ ค่ะ ก็เข้าที่รอบพิเศษนะคะ เข้าตัวเจาะ สองสี่สี่สอง เมื่อวานเข้ารอบเดียวนะคะ วันนี้เจ๊ชอบ สาม ฟัน สาม ค่ะ สำหรับชุดตัวเจาะนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็ชุด สาม ตัว หนึ่ง หางค่ะ สอง สาม เก้า ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ แนวทางโดยเจ๊นุกบารมีมหาเฮงค่ะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันนะคะ ถ้าใครชอบรอบไหนก็ตามรอบนั้นได้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครดูแล้วตัวเลขไม่ตรงใจไม่ถูกใจปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ